สวัสดีจ้าพี่น้อง มาแล้วเด้อจ้าฟืม ที่แรกว่าหลังวันที่สิบ ของมาก่อนกำหนดค่ะตอนเนี้ยแต่ว่ายายน้องคอปเตอร์จำบ่ได้แล้วเด้อผู้ใดสั่งนะหยังคันผู้ใดสนใจก็ทักมาเด้อจ้าเด้อมาโทรมาเลยติดต่อเบอร์มาเลยค่ะ มีแปดสิบมีขนาดแปดสิบกับหกสิบเซน แปดสิบเซนกับหกสิบเซนจ้าตอนนี้ ของมาแล้วค่ะเมื่อเนี่ยก็ได้กะ ยายลืมจักเพิ่นสั่งอหย่างก็ลืมหมดเลย ทักมาเลยจ้ะโทรมาเลยได้เลยค่ะ